สวัสดีครับที่เชียงของเจอกันอีกคลิปหนึงครับ หลังจากเอาหางมังคุดมา ตัดก็นี่ก็เข้าวันที่7แล้วครับเนี่ย วันนี้รถลาวแจ้งแล้วว่ามาถึงประมาณ4 โมงเย็น ช่วงนี้งานช้าๆหน่อยครับ7 วันเลยอยู่เชียงของ งานก็จะอืดๆขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงนี้ จันทร์ก็ผลไม้ก็จะหมด วันนี้อยู่บ้านคนเดียวครับ ทุกคน ลงไปอยู่ข้างล่างหมดละอยู่แถวกรุงเทพแถวใต้แถวจันทร์หมดละ อยู่คนเดียวเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปเอาหางครับ เดี๋ยวออกเดินทางก็ประมาณบ่าย 3 โมง ก็รถลาแจ้งมาว่ามาถึง4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ น่าจะอยู่แต่แถว เขาท่าฟ้ามั้งครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางครับ เดินทางไปหน้าด่านกัน ตอนนี้มาแวะเอาเอกสารครับ ได้เอกสารข้าม รถลาบอกว่ามาถึง4 โมงเย็นเดี๋ยว เราก็ไปจอดนอนอยู่ลานดินที่เขาตัดหางนั่นรอดีกว่า กลัวรถจะติดครับ โทรมาเช็คว่ารถเยอะไหมเขาบอกว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่แน่ ไปอยู่ฝั่งโน้นรอดีครับกันไว้ก่อน บรรยากาศหน้าด่าน ตม.ไทยครับ โอ้ สภาพนี้สบายสบายครับ รถไม่เยอะ ถึงฝั่งลาวแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาเอกสารไปให้ชิปปิ้งลาวก่อน แล้วก็ข้ามไปรอรถ รอหางอยู่ฝั่งโน้นครับ โน่น ลานตัดหางอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จะจำกันได้ โน่นครับ โน่นครับ จอด เดี๋ยวไปจอดรออยู่ฝั่งโน้นแหละครับ เห็นว่า 4 โมงเย็นนะถึง อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ คงถึง จอดรอ QR code ก่อนครับ นี่หน้าด่านตม.ของฝั่งลาวนะครับ ทางโน้นก็บรรยากาศยกตู้ครับ ก็ยังเยอะพอสมควรอยู่ ถึงลานดินตัดหางแล้วครับ แต่คงยังมาไม่ถึงหรอกครับ นัดกันไว้ที่ 4 โมงเย็น รถลาวครับ รถลาว จอดอยู่ตรงนี้แหละรอ เวลามาจะได้เห็น สับกันไปก็สับกันมาอยู่ลานนี้แหละครับ ตัดหางก็ เดี๋ยวเรานั่งรอดูครับว่าหางเราเข้ามาตอนไหน ตรงนี้เราละครับ ได้ที่ละ เดี๋ยวเรามาดู แต่งสวยไหมครับ นักสู้แห่งขุนเขา ตุ๊กตา3ตัว ตัวนี้นี่520แรงม้าเลยนะครับตัวนี้ แรงมาก มายังหางอ่ะ ล้อหางบ่ เตรียมพร้อมป่ะนะ อันนั้นตู้อ่ะนะ
นะ
หม้อไฟป่ะ
อันนี้บ่ จับที่แอร์บ้าน
โอ้
ใช่แอร์บ้าน
แอร์บ้านตัวนั้นนะ
แม่น
อ๋อ
แต่แอร์นั้นมันจะใช้อันนะ หม้อไฟ แต่ว่าถ้าหม้อไฟมันเบิดแล้วก็มันสตาร์ท
อ๋อ
ทำงาน
นั่นมันแอร์ตัวนั้นมันแอร์ตัวนั้นมันกี่ BTU อ่ะ
จังหวะ
บ่ของจีนบ่
ของจีน
อ๋อจะซื้อมาหลายปันได
20,000 20,000 บาท
20,000 ปลายโอ้
22,000
ค่อยว่าค่อยจะนี่นะค่อยว่าจะเอาแอร์บ้านทางไทยแต่ใส่เลยนะมัน7-8,000นึงนะ แอร์9,000 BTU แต่มันคอมแอร์มันสีใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง ไอตัวกำเนิดไฟฟ้าติดแอร์ครับ แอร์อยู่โน่น เขาบอกว่าซื้อมา20,000ครับจากจีนบ้านเราไม่มีนะตัวเนี้ย รถฝั่งลาวครับสวยไหมครับแต่งอย่างนี้ พอได้พอได้ ตุ๊กตาเพียบ ไอ้เขาเบิ้งในหน้าเนี่ยอยากเห็นในไหมอยากเห็นในมันไหม ไป ดูครับดูครับข้างในเป็นยังไง โอ้โห สุดยอด ลกนะธรรมดาครับโสดโอ้โหดูครับกว้างขวาง นี่น่าจะเกียร์ฟูลเลอร์ โอ้ ที่นอนก็สองชั้นแบบโปรตอนเลย นั่นน่ะ ตู้แอร์ตัวนั้นน่ะ
แม่น
เอาน่ะ คอยเย็น โอ้ เข้าท่าครับ ลุกยืนได้เลยครับนี่
เปิดนี่เย็น
เออ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าอยู่ แต่มันแพงนะ 20,000 ปลายมันแพงเนาะ ไม่ว่ามันแพง โอ้ หรูครับ ข้างในกว้างขวาง อยู่สบาย ตัวนี้ 520 เนาะ
520
อ๋อ 520 แรงม้าครับ โอ้ รถเก๋งใช้ถุงลม โอ้ เครื่องใหญ่มาก 520
ไปแล่นในไทยสบาย
ก็สบายเลยล่ะ ไทยนี่ 200 300 ก็เหลือเฟือแล้วไทยอะ
วันนี้ไปบ่ได้
<laughs> เออ นักสู้แห่งขุนเขาครับ เนี่ย เดี๋ยวนี้เราไม่ได้สู้ละ เขารับช่วงต่อ เมื่อก่อนเราสู้ขุนเขาเราเอง ตอนนี้เราไม่ได้ไปละ โอ้โห ใช่หรือเปล่าคันนั้นน่ะ บรรยากาศเริ่มวุ่นวายแล้วครับ รถไทยก็เข้ามา รถลาวก็เข้ามา ยังครับ ยังไม่ใช่ คันนี้ไม่ใช่ โอ้ มาซีหมอกมาพอดีครับ เสี่ยบู้ เสี่ยบู้ โอ้ น่าจะเอาของมาจากใต้ครับ เสี่ยสมหมาย เสี่ยบู้ เสี่ยบู้วนสองรอบแล้วมั้งเนี่ย น่าจะหาที่ตัดหางไม่ได้ครับนะ วนไปวนมาเยอะ ลาวก็มา ไทยก็มา ตอนนี้ก็จะแน่นนะครับ ทีนี้มันก็เกะกะกันไปหมด มาแล้วครับ หางเรามาแล้วครับ ไปดูซิ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมหรือเปล่า นู่นครับ โอ้ วันนี้ได้ตู้ของสิริมงคลครับ ตู้สิริมงคล ตู้สิริมงคล ดูสิ จะมีที่ตัดไหนมั่ง หาที่ตัด ตามไปครับ ตามไป เจอช่องหรือเปล่า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดหางเสียบหางกันครับ แล้วก็ข้ามไทยไปตรวจไอ้ผักตรวจเกษตรเรียบร้อยก็เดินทางไปกรุงเทพครับ ตลาดไทหรือสี่มุมเมือง ดูกันอีกทีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่กรุงเทพครับผม คลิปนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ